สวัสดีค่ะน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ พี่จุ๋มมาอีกแล้วนะคะ คือวันนี้พี่จุ๋มจะมาแนะนำเกี่ยวกับทรงผมนะคะสำหรับคนที่อายุ 40 ปีขึ้นไปจนถึง 60 ปีนะคะ คือว่าทรงไหนหรือสีไหนนะคะ ให้เข้ากับรูปหน้าและสีผิวของเรานะคะ ก็เข้ามาติดตามนะคะ แล้วพี่จุ๋มจะบอกว่าอีกหนึ่งอย่างนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ เราจะทำผมทรงไหนหรือว่าสีทรงสีอันไหนนะคะ ให้เข้ากับรูปหน้าและลักษณะท่าทางการทำงานของเรานะคะ เดี๋ยวเข้ามาติดตามนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวพี่จุ๋มจะแนะนำนะคะว่าทรงไหนดีหรือว่าสีไหนดีให้เข้ากับอายุของเรานะคะ ตั้งแต่ 40 ถึง 60 ปีค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะนี่เป็นรูปภาพการทำงานของพี่จุ๋มนะคะ ทรงผมต่างๆนะคะ ผมทรงบ๊อบทรงสีผมให้เข้ากับช่วงเรา 40 ขึ้นไปนะคะ ถึง 60 เลยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือรูปพี่จุ๋มนะคะ ทรงผมที่พี่จุ๋มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็รูปของลูกค้าด้วยนะคะของพี่จุ๋มที่พี่จุ๋มทำผมสีให้นะคะ มีสีทองน้ำตาล สีออกแดงนะคะ คือให้เข้ากับบุคลิกท่าทางของเรานะคะ ในช่วงวัย 60 ถึง 40 ขึ้นไปนะคะ 40 ถึง 60 นะคะ ขึ้นไปนะคะ เราทำได้ทุกอย่างนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ นี่นะคะ พี่จุ๋มตัดให้เข้ารูปหน้ากับลูกค้านะคะ ของทุกคนเลยนะคะ คือทุกคนนี้อายุ 40 ขึ้นไปทุกคนค่ะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวพี่จุ๋มจะมาบอก สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จุ๋มนะคะ หรือว่าครูจุ๋มนะคะ มาอีกแล้วนะคะ หรือว่าแม่จุ๋มก็ได้นะคะ พี่จุ๋มจะมาบอกพวกเราว่าเวลาเราอายุ 40 ขึ้นเนี่ยนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะก็ 40 ขึ้นนี่หรือว่าถึง 60 ขึ้นไปนะคะว่าผมทรงไหนหรือว่าสีทรงสีอะไรนะคะให้เข้ากับรูปร่างของเราหรือค่ะหน้าของเราหรือว่าบุคลิกของเรานะคะ คือ 40 ขึ้นไปหรือ 60 ขึ้นไปนี่อายุเป็นเพียงตัวเลขหมดเลยนะคะ ก็ให้น้องๆตามเข้ามาติดตามนะคะ วันนี้พี่จุ๋มก็ช่วงนี้ว่างงานนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับน่ารู้นะคะ อันนี้คือเป็นสตูดิโอของพี่จุ๋มนะคะคือสตูดิโอหลังบ้านนะคะ เป็นแบบว่าสตูดิโอเล็กๆนะคะ พี่จุ๋มประสบการณ์ 30 ปีนะคะ เป็นช่างของประเทศอังกฤษนะคะ อยู่ลอนดอนมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วย้ายออกมาจากลอนดอนนะคะ คือเมืองโซลสบรีนะคะ คือมีสตูดิโอเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ เป็นร้านทำผมนะคะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าน้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ คนไหนที่อายุ 40 ขึ้นไปนะคะ คือเราจะตัดผมทรงอะไรดีนะคะ ตอนนี้นะคะ ผมทรงบ๊อบกำลังมาดังมากนะคะ เหมือนพี่จุ๋มนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะ พี่จุ๋มผมยาวขนาดนี้นะคะ แต่พี่จุ๋มมา 48 นะคะ 48 49 นะคะ ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้จะเข้า 50 แล้วนะคะ ก็ยังดูแลสุขภาพ ให้ดีนะคะ แล้วก็คือผมทรงผมนี้แล้วก็สีผมนี้มันก็จะช่วยบำรุงนะคะ ให้เราดูเด็กขึ้นนะคะ โอเคนะคะ คนไหนมีปัญหาอะไรก็ที่ร้านพี่จุ๋มเนี่ยนะคะ คือ consultation free หมายความว่ารับปรึกษานะคะ ว่าผมทรงไหนสีไหนนะคะ ให้เข้ากับหน้าตาและบุคลิกของภาพของเราแล้วก็การงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้โควิดก็มีโควิดข่าวทุกวันเลยเนาะใช่ไหมแล้วก็เราก็จะแบบว่า ฟังข่าวโควิดทุกวันนี่น่าเบื่อมากนะคะ แต่เราอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ คือช่วงนี้นะคะ คนที่อายุ 40 ขึ้นไปเนี่ยผมทรงบ๊อบแบบนี้นะคะ จะเข้ากับบุคลิกนะคะ ไม่ก็ผมประบ่านะคะ ตอนนั้นปีที่แล้วผมพี่จุ๋มจะสั้นขนาดนี้นะคะ พี่จุ๋มตอนนี้ก็เริ่มยาวแล้วนะคะ ก็ปีนี้เข้า 50 นะคะ แล้วก็สีผมของพี่จุ๋มช่วงนี้ก็จะเป็นออกสีน้ำตาลทองนะคะ เบาๆนะคะ ไม่หนักมากไม่แจ่มมากนะคะ ให้เข้ากับบุคลิกของเรานะคะ แล้วคนที่อายุ 40 ขึ้นเนี่ย เพราะว่าหน้าเราเนี่ยนะคะมันจะเริ่มแบบย้อยลงเนาะย้อยลงบางคนก็จะย้อยลงแล้วนะคะ จะเห็นนะช่วงนี้นะคะจะช่วงจอยเขาเรียกจอยก็คือภาษาอังกฤษนะคะ คือช่วง chin เนี่ยนะคะมันก็จะแบบว่าหย่อนลงนะคะ เราจะต้องตัดผมให้ลูกค้านี่แบบว่าให้มีมาปกปิดช่วงหน้าเราบ้างนะคะสมผมทรงบ๊อบเนี่ยนะคะ จะเหมาะสมนะคะ แต่ว่าไม่บ๊อบสั้นมากนะคะ มันก็จะปิดเห็นไหมคะอย่างพี่จุ๋มเนี่ยจะปิดช่วงนี้ของพี่จุ๋มนะคะ จะทำให้ดูหน้าเล็กลงและเรียวลงขึ้นนะคะ แล้วผมทรงสั้นเนี่ยก็จะเหมาะเหมือนกันนะคะ ลูกค้าพี่จุ๋มเนี่ยจะมีตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ 80 เลยนะคะ ลูกค้าที่นี่นะคะ ก็ส่วนมากก็ลูกค้าชาวต่างชาตินะคะเขาก็จะมาตัดผมทรงสั้นบ้างก็น่ารักดีนะคะ แบบเปรี้ยวๆออกเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะคะ เราไม่ต้องแบบว่ามี polite ไม่ต้องมีเรียบร้อยมากขนาดนั้นนะคะ จะมีแบบว่าให้มันมีแบบลูกเล่นเยอะๆนะคะ แล้วก็ผมทรงที่ประบ่าช่วงนี้ก็กำลังฮิตเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลงบ่ามานะคะ ก็จะเป็นที่นิยมนะคะ แต่ว่าถ้ามาร้านพี่จุ๋มเนี่ย พี่จุ๋มจะแนะนำให้เลยนะคะ เพราะว่าต้องมานั่งตรงที่นี่ก่อน แล้วพี่จุ๋มก็จะแนะนำนะคะว่าผมทรงไหนเหมาะกับลูกค้า แล้วก็สีไหนเหมาะกับลูกค้านะคะ คือบอกเลยนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ สีผมทรงผมนะคะ เราทำให้เราดูเด็กได้นะคะ ไม่ใช่ว่าปล่อยตัวนะคะ ช่วงนี้อย่าปล่อยตัวเด็ดขาดนะคะ ลูกค้าพี่จุ๋มเนี่ยเขาจะมาที่นี่ประจำแล้วพี่จุ๋มจะแนะนำนะคะ คือจากคนที่อายุมีอายุหน่อยดูหน้ามีอายุก่อนวัยก็ทำผมทรงผมเนี่ยนะคะ มันจะช่วยได้เลยนะคะว่าให้เราดูสดชื่นขึ้นนะคะ สดชื่นแล้วก็เปล่งปลั่งขึ้นนะคะ คือไม่หัวใจเรายังเด็กนะคะ อย่าปล่อยตัวเด็ดขาดนะคะ นี่คือทรงผมนะคะที่พี่จุ๋มทำนะคะ ให้กับลูกค้าทุกคนนะคะ ดูเลยนะคะ ว่ามีกี่ทรงนะคะ แล้วก็สีด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ หรือว่าอยากถามอะไรพี่จุ๋มนะคะ inbox มาเลยนะคะ แล้วพี่จุ๋มจะแนะนำให้นะคะ ว่าเป็นยังไงพี่จุ๋มเนี่ยอย่างพี่จุ๋มนะคะ ปีนี้เข้าเลข5นะคะเลข50 50 50นะคะดูนะคะพี่จุ๋มก็ยังแบบ สดใสสดชื่นอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ปล่อยตัวเด็ดขาดเลยนะคะ คือคนต่างชาติเนี่ยที่ประเทศอังกฤษเนี่ยบางคนเขาจะไม่ปล่อยตัวเลยนะคะ จนถึงเขา 70 80 เขายังไม่ปล่อยตัวเลยนะคะ คือหัวใจยังเด็กนะคะ บางคนก็มันจะไม่ปล่อยผมให้มีผมหงอกหรือผมขาวนะคะ อย่าเรียกผมหงอกเรียกผมขาวนะคะ จะเหมาะสมที่สุดเลยนะคะ วันนี้ข้างนอกอากาศข้างนอกที่ประเทศอังกฤษฝนจะตกนะ ฝนจะตกแล้วพี่จุ๋มก็จะพูดไปด้วยแล้วก็เสียงฝนมันก็สตูดิโอพี่จุ๋มเป็นห้องแก้วนะคะ เป็นห้องทำผมสตูดิโอเล็กๆนะคะ เป็นเจ้าของเองนะคะ เป็นอยู่หลังบ้านนะคะ เพราะว่าพี่จุ๋มทำแบบนี้มาก่อนโควิดแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ออกมาจากลอนดอนก็ทำงานอยู่บริษัทแถวนี้นะคะ แล้วก็ย้ายมาทำเป็นของตัวเองเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะคะ คือเราไม่อยากไปเช่าที่ข้างนอกนะคะ เราทำที่นี่แล้วเราก็ เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นเจ้านายตัวเองเนาะไม่เหนื่อยแล้วไม่ต้องไปคุมลูกน้องด้วยนะคะ <laughs> ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดเขาก็จะมาทำแบบนี้เยอะเหมือนพี่จุ๋มเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เราเป็นไอเดียแรกเลยนะคะ ว่าแถวนี้นะคะว่าเราทำเป็นสตูดิโอเล็กๆ เป็นทำงานอยู่ที่นี่นะคะทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็มา แต่ว่าถ้าใครอยากมี ปัญหาเกี่ยวกับทรงผมหรือว่า ทรงผมแล้วก็สีผมนะคะมาถามพี่จุ๋มได้นะคะพี่จุ๋มจะ ตอบกลับไปอย่างเร่งด่วนนะคะ ช่วงนี้พี่จุ๋มก็ว่างๆนะคะ ก็เลยมี YouTube บ้างเรื่องผมบ้าง แล้วก็พาสนุกสนานบ้างนะคะ แล้วก็ ถ้ามีใครอยากเห็นทรงผมไหนเนี่ยแนะนำทรงผมพี่จุ๋มมาแล้วทรงนี้เข้ากับน้องหรือเปล่าก็เดี๋ยวพี่จุ๋มจะให้คำตอบไปนะคะ คือหัวใจยังเด็กนะคะ 40 plus หรือว่า 40 ขึ้นจนถึง 60 ขึ้นไปเนี่ยยังไม่แก่นะคะ อย่าปล่อยตัวเองนะคะ แล้วก็จะดูว่าทรงผมทรงไหนเหมาะกับเรานะคะ คือเราต้องให้ผมเนี่ยเหมาะสำหรับทรงผมบุคลิก ส่วนสูงส่วนต่ำของเรานะคะถ้าใครเตี้ยๆเล็กๆเนี่ยไว้ผมยาวมันก็จะดูไม่ค่อยสวยนะคะ คือจะตัดผมพี่จุ๋มจะตัดผมให้ดูเข้ากับหน้าแล้วก็เข้ากับบุคลิกท่าทางของเรานะคะ โอเคค่ะ วันนี้คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ พี่จุ๋มก็โชว์รูปต่างๆนะคะ ให้ดูนะคะว่าผมไหนสีไหนให้เข้ากับให้กับ บุคลิกท่าทางของเรานะคะตั้งแต่อายุ 40 ขึ้นไปนะคะ มีอะไรคำถามมาตอบค่ะเดี๋ยวพี่จุ๋มตอบให้นะคะ คือสีไหนชอบแบบไหนเข้ากับน้องไหมแล้วพี่จุ๋มจะตอบไปให้นะคะ ช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ติดตามพี่จุ๋มคลิปหน้านะคะ พาเที่ยวพาสนุกพากินค่ะ แล้วก็ผมนิดหน่อยนะคะ คืองานอดิเรกนะคะของพี่จุ๋มนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พี่จุ๋มด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพนะ บ๊ายบาย everyone.